คู่นี้เป็นคู่ที่สี่พิกัดเจ็ดสิบสี่กิโลกรัมครับเพชรกันทัดเอ็มยูเด่นวันนี้จะพบกับนักมวยจากประเทศตุรกีครับคูตรูฮานซอมาเยก
น็อกเสียสองคู่ครับคะแนนหนึ่งคู่ครับสามคู่ที่ผ่านมา แล้วคู่สุดท้ายห้ามพลาดครับ มวยหญิงรอบชิงชนะเลิศมวยรอบโกโบหาโอ้ยเตะหมุนเลยครับ ยกสองครับลุยกันต่อครับ ลุยมวยไทยไปกับช่องแปดครับ Muay Thai Super Champ มีมวยรอบคู่สุดท้ายคู่ชิงชนะเลิศห้ามพลาดครับ ตบขวาแทงซ้ายเอาครับจิ้มหนึ่งสองครับทางด้านของ โอ้โหโดนเหมือนกันครับ
แม่ก็ลุยเข้าหานะครับทางด้านของครูตูฮาแต่ว่าแม่เข้าไปรับแข้งซ้ายแบบนี้เลยครับ
โอ้โห
มันจะค่อยๆสร้าง
ใครให้โกอินเตอร์เอา ชาวต่างชาตินั้นยอมรับแล้วเคี่ยนเสียบไปทีนึง กดไว้
ตลอดนะครับครูตูฮานครับ เดินเบียดได้โอ้โหบวกหมัดขวาครับ แม่เปิดเกมเดินเต็มสูบแล้วครับตอนนี้เพชรกันทัด
เดินเร็วขึ้นนะครับ ดูยกนี้ดูเหมือนจะเดินเร็วขึ้นครับเพชรกันทัด ไม่ประเมินคู่ต่อสู้ต่ำเลยครับแทงซ้ายทีหนึ่ง สับศอกซ้ายทีหนึ่งครับแม่เริ่มจะโยกเยกโยกเยกเหมือนกันครับยักษ์ใหญ่
ข่าวไม่ว่าจะเป็นหมัดหรือว่าศอก
แม่
แหม
แค่สะดุ้งครับ
นะครับครูตูฮานครับยกนี้
แม่เพชรกันทัด
นั่นแหละครับพยายามต่อยขวา
เพชรกันทัดก็ฉลาดนะครับไม่ถอยเลยครับ เดินขู่ปลาไว้แม่มาจำได้นะครับ แปลกจริงๆครับ ไม่ใช่ว่าไม่ทราบว่าฉีดน้ำหอมกินอะไรนักมวยชอบตามมา อืม
โอ้โห แหม่ลูกนี้ครับตับไตนี่สะเทือนแน่นอนครับแข้งซ้ายเพชรกันทัดหวดไปหนักๆครับ ลุยแหล่แล้วครับมาวงในบ้างครับหลอดลัดมาตี
กีรายนี้สู้จริงๆครับ มาไปถอยหลังนะครับเดินต่อยนี่มีโอกาสนะครับ ต้องกัดฟันเดินต่อยนะครับ ทางด้านของ
แต่พยายามจะเกาะครับเกาะวงในครับขอเกาะในหน้าเอาเกาะแล้วก็ตีครับ
โอ้โห สิงจุกความเสียดเลยครับ
นี่ครับโอ้โหเต็มปากเต็มคำครับดูครับเข่าแต่ละเข่าของเพชรกันทัดครับ
อืม ซ้ายอีกแล้ว นู่นครับด้านล่างครับโยธิน เอฟ เอ กรุ๊ปครับหมวกสีขาวๆนู่นแหละครับ นะครับแล้วดูไม่มีถอยครับ อืมไปไปเป็นร้อยเลยครับ แต่ว่าคู่ต่อสู้นี้ยัง
สู้นะครับ
ครับนี่ครับเสียเรียบนะครับทีมงานของเสียเรียบเสียตองครับไปฟิตซ้อมอยู่ที่ เอฟ เอ กรุ๊ปเอาดูภาพช้าซะก่อนครับ พยายามจะสู้ในนะครับแต่ว่าดูครับลูกกระชากลูกบิดนี่แม่ เทคนิคการไล่แขนกระทุ้งเข่านี่มันต่างกันเยอะครับ วงนอกก็ยังโดนแข้งซ้ายนะครับ นี่ครับพยายามจะฮุกซ้ายสวนแต่ว่าแข้งมันถึงก่อนครับ สู้ในเบียดตีไปเรื่อยครับดูครับ โอ้ยอ้าปากหวอนะครับโดนเข้าไปแต่ละดอก
ดีครับแข้งซ้ายนี่ออกเมื่อไหร่ก็เข้าตลอดนะครับ เข้ามาโอ้โห
เม็ดนี้เนี่ยแม่ ลากมาจากโคราชเลยครับกระทุ้งเข้าไป
And the winner is unanimous decision for the red corner. ยินดีด้วยครับเพชรกันทัศน์ เอ็ม ยู แดง